แล้วทีนี้ก็แบบเจาะปุ๊บเขาก็แบบกริบเข้าไปเลยฉันว่าเอ้าช็อกแล้วฉันแบบร้องลั่นร้องลั่นเลยแล้วคนแบบทั้งหน้าทั้งหลังที่เขาแบบดูดูตรงหูกันอยู่อะเขาหัน หล่อๆทุกคนเคยเห็นไหม reference แบบเป็นเป็นสแตนเขาเรียกว่าอะไรเออเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะทองไม่ใช่ทองอะเงินเงินอะอ่ะเงินเงินแบบว่าเป็นห่วงสองอันอย่างงี้แล้วแบบ เท่มากแล้วแบบคือชอบอะเข้าใจป่ะว่าแบบชอบอะก็เลยกะว่าเออจะเจาะอย่างงี้สองอันแล้วก็แบบคิดว่าแบบคงอันเดียวแหละแล้วก็เป็นต่างหูแบบสองอันกรุบใกล้ๆกันปุ๊บไปถึงร้านเอาแบบให้เขาดูแล้วก็บอกว่าพี่คะเอาเอาเอาเนี้ยค่ะแต่ว่าเจาะเจาะรูเดียวได้ไหมแต่แบบขอสองอันมีแง่งสองอันพี่เขาบอกว่าอ่ะมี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 แต่คือเขาเข้าใจว่าแบบว่าเราอยากได้สองอันก็คือเป็นแบบหนีบเขาเดินไปบอกว่าอันเนี้ยน้องอันละเก้าสิบเก้าบาทหนีบเลยคุณพี่แบบเหมือนเขามาพูดกระแทกหน้าหนูว่าแบบฉันไม่กล้าอะไรเงี้ยก็เลยจัดเลยจัดไปเลยหนูก็เลยบอกว่าถ้างั้นหนูเอาแบบสองรูเราสองรูเลยเจาะจริงครั้งเดียวรอบเดียวเลยหนูทีเดียวสองรูหนูก็เลยแบบว่าไปนั่งฮะแล้วเขาบอกว่าหนูลูกไม่เคยเจาะใช่ไหมบอกว่าไม่เคยค่ะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวลองรูนึงก่อนไหมอะไรเงี้ยเออหนูบอกว่าไม่ไม่เอาหนูเอาหนูเอาสองอันเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้มาแถวนี้อืมแต่แบบทีเดียวจบทีเดียวแบบหล่อเลยอ่ะอืมก็เขาก็แบบ mark mark แบบจิ้มจิ้มให้หนูว่าเฮ้ยพี่เอายังคะอะไรเงี้ยแล้วคือหนูแบบหนูโลกมากแล้วหนูแบบ
มาแล้วลูกจ๋า
ชุดโกโกวาฉันเล่าอยู่เธอว่าวันนั้นฉันไปใช่ปะเธอฟังก่อนฉันไปใช่ไหมแล้วทีเนี้ยตอนเขาอะกำลังจะเจาะเขาก็จุดก่อนแล้วคือเขาหลอกล่อฉันเว้ยเขาบอกว่าเออเดี๋ยวจุดอีกจุดหนึ่งอะไรเงี้ยฉันก็แบบว่าเฮ้ยอะไรเป็นจุดอะไรเยอะแยะอะ
ก็ว่า ไม่รู้
<laughs> อะไรเป็นจุดอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยเฮ้ยทำอะไรอะไรเงี้ยกับหูฉันอะไรเงี้ยแล้วฉันก็แบบกังวลอะไรเงี้ย
เขาไปคนเดียว
เออแล้วทีนี้ก็แบบเจาะปุ๊บเขาก็แบบกริบเข้าไปเลยฉันว่าเอ้าช็อกแล้วฉันแบบร้องลั่นร้องลั่นเลยแล้วคนแบบทั้งหน้าทั้งหลังที่เขาแบบดูดูตรงหูกันอยู่อะเขาหันมาหมดเลยจริง
อืมเปิดแอร์ยี่สิบสอง
ก็ว่าอยู่มือเย็นทีเนี้ยกระจกอะเธอเข้าใจป่ะกระจกที่ร้านเป็นอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืม
แล้วจังหวะแบบฉันมองกระจกอยู่อะ
อืม
ทุกคนหันมามองฉันหมดเลยเหมือนแบบเหมือนฉันแบบฉันเป็นอะไรมากไหมอะ เออแล้วแบบเรียกหูกริบมันแบบ แล้วฉันอะจะจ่ายตังค์เขาสองอันเขาบอกว่าอันเดียวก่อนให้รอดก่อนฉันเถียงเขาฉันบอกฉันจะเอาสองเขาบอกว่าเขาบอกว่าเอาเดียวให้ได้ก่อนแล้วพอเขาเจาะอันเดียวปุ๊บฉันก็เลยส่องกระจกแล้วฉันก็พูดขึ้นมาว่าอะไรรู้ป่ะสวยมากเลยอันเดียวสวยมากเลยฉันบอกว่าอุ้ยอุ้ยอันเดียวก็สวยดีเหมือนกันนะฉันพูดแบบนี้
ยืน แล้วสรุป แต่ในใจคือ
แต่แต่อะในใจก็คือจะคือจะอันเดียวไงคือสองอันคือไปพักเนาะอะไรอะมันมันโดนกระดูกอะไรสองรอบอะเจ็บไม่ไหวอืมก็เราก็เลยเจาะให้อะไรเงี้ยแล้วคือมันกึบแรกมันไม่จบอะเหมือนเขาแบบค้างเหล็กไว้อะเพื่อที่จะเอา ไอ้นั่นน่ะมาเจาะเออฉันก็นึกว่าเอาพี่เจาะอีกรู